สวัสดีครับผมพบกับผม Rungch กับน้องๆอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มีน้องแอมน้องเหนือครับผม เข้ามาร่วมในการทำคลิปด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเหนือพร้อมไหมเหนือ
พร้อมครับสวัสดีครับ
โอเค วันนี้เราจะมาทำภารกิจตีบอสครับผม เกมเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอะด่าน
อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่
นะ ก็คือ
กรีนแลนด์ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปตีบอสในด่านกรีนแลนด์ก็หมายถึงว่าปกติเนี่ยที่ผ่านมาครับผมเราจะเล่นแบบว่าฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไปดูนั่นดูนี่ใช่ไหมดูการฟักไข่มาแล้ว แล้วก็ในด่านของอ่า Dragon Adventures เนี่ยก็มีการตีบอสของแต่ละ map เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราจะไปตีบอสกันครับผม โดยให้น้องแอมเวย์เนี่ยเป็นคนพาไปเนาะโดยใช้มังกรที่เรามีครับผม แบบนี้เลยไปตีบอสดูที่ว่าตีบอสเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างแล้วก็สนุกขนาดไหนเนาะไปเดี๋ยวเราจะไปตีบอสในด่านอะไรนะ
กรีนแลนด์ค่ะ
กรีนแลนด์โอเคไปเลย กรีนแลนด์ ไปครับ แวบ
ไปละ ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปเลย แวบตอนนี้ก็วาร์ปครับผมแม่ฉากวาร์ปเนี่ยทำออกมาได้ดีจริงๆเลย สวยนะ สวยมากๆเลย
น้ำ ขอมันนี่ยังโหลดอยู่
โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงด่านกรีนแลนด์เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวรอน้องๆมาก่อนครับผม น้องๆกำลังวาร์ปตามมาครับผม ตอนนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลย
โอ้แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
ก็อยู่ตรงจุดเกิดไง ถ้าไม่เกิดก็
จุดเกิดมีสองจุดค่ะ
มันมีสอง
พี่อยู่ใกล้ๆกับน้องแอม พี่อยู่ใกล้ๆกับน้องแอม
มันจะมีจุดเกิดอยู่สองแบบที่หนูเรียกอ่ะ
อ๋อแสดงว่าผม
คือจุดเกิดใกล้ๆบอสกับจุดเกิดใกล้ๆบอส
อืม ตรงนี้จุดเกิดมีเต็นท์สีน้ำเงินอยู่นะ โอเค
มันก็มีเต็นท์ทุกที่นะคะ
อ่ะ งั้นอยู่ใกล้ๆกับตัวกล่องแล้วกันนะ ตัวที่เป็นฟาร์มกล่องเสาสีแดง
ตอนนี้หนูกำลังเข้าไปมองไม่เห็นอะไรเลย
จะมามองไม่เห็นอะไรได้ไงล่ะก็ตัวน้องแอมค้างอยู่นี่
เหนือตอนนี้ยังมองไม่เห็น
โอเคครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาจนครบแล้วนะ ตอนนี้เข้ามาจนครบแล้ว เดี๋ยวเราจะพาให้น้องแอมเนี่ยพาไปตีบอสกันเลยครับผม ดูที่ว่าบอสอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะให้น้องแอมพาไปนะ ตอนนี้เราก็ขี่มังกรรอ
เดี๋ยวคะมันจะมีบอสสองตัวนะคะมันจะมีบอส toxic กับบอสประจำ map นะคะ
อืม แล้วมันต่างกันยังไงอะ
คือบอส toxic จะมีเลือดเยอะกว่าแต่
อ๋อ และบอส
แล้วมันก็จะให้เวลดีกว่า
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปตีบอสประจำ map กันก่อนเนาะส่วนไอ้ตัวที่ของดีแล้วจะไปตีสุดท้าย
อ้าวเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยมาแล้ว
เพิ่งเกิดเมื่อกี้ไง
เออ
ไม่เห็น
ไปไปนำไปเลยตอนนี้มังกรอยู่ใน map นี้หลายตัวมากๆนะ
ตอนนี้ต้องบิน
มาแล้ว
บินไปยูก่อน
ครับมาแล้วครับผม แล้วก็บินตามตูดน้องเข้ามาอยู่นะ ปีกดำๆนี่มองเห็นง่ายหน่อย
ตัวหนูล่องหนนะคะมัน
อ่าแล้วตัวพี่ตามใครมาเนี่ย
อะไรอะ เอ้ยแมปไม่โหลด
เอาแล้วรู้ไหม อ่านี่ตรงนี้ไหมน่าจะตรงนี้มากกว่าอันนี้ตรงนี้ไง
นี่
แมป แมปไม่โหลดไปเลย
รอสิบเก้า
โอเคโหลดละ
รอสิบเก้านาทีบอส
ไหนวะ
โอ้โห
ไหนยังไม่เห็นเลยอ๋อเนี่ยตรงจุดนี้ใช่ไหม
มันรอบอสเกิดดิค่ะสิบเก้านาที
อ๋อนี่ครับผม เมื่อมาถึงจุดบอสนะก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆตัวบอสดำๆขึ้นอยู่กลางจอแล้วครับผมแล้วก็รออีกสิบเก้านาทีบอสถึงจะเกิดนะโอเคงั้นเดี๋ยว
มันจะสุ่มนะคะบางวันบางทีบอสตรงนี้มันบางทีมันอาจจะไปเกิดตรงนู้นบางทีอาจจะมาเกิดตรงนี้
อ๋อนี่คือบอสประจำ map ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะไปงั้นพอบอสตัวนี้ใช้เวลาโหลดเนี่ย บอสจะเริ่มให้เราตีได้เนี่ยอีกตั้งสิบแปดนาทีเดี๋ยวเราไปดูบอสอีกตัวหนึ่ง ดีกว่าว่าเผื่อจะตีได้ก่อนนะ
บอสตัวเกิดวัน
ไป บิน
สองไม่ก็สี่วิ
อืมไปเราไปดูบอสอีกตัวกันเลย พาไปเลย
น่าจะสองนาที
ยาฮูภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามนะเวลาขึ้นบินตามกันไปเนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะ อ่าแต่ก็บอก
อีกหนึ่งนาที
แต่ก็บอกได้เลยว่า
เนี่ยถึงแล้ว
แต่ก็บอกได้เลยว่าแหลก โอเค ตอนนี้บอสตัวนี้ครับผมนี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมที่จะได้ของดี
มันให้เวลอะค่ะ
อ๋อมันให้เวล โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะรอกันนิดหนึ่งนาทีนะ ตัดไปเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงสิบวิสุดท้ายนะตอนนี้มีคนมารอตีบอสเนี่ยค่อนข้างหลายตัวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะตีบอสกันครับผมดูที่ว่าบอสมันจะโหดไหมหรือว่าบอสมันจะเป็นยังไงนะ พร้อมหรือยังพวกเรามาแล้ว
มาแล้ว
จัดการเลยครับผม นี
โอ้รถ่
รถหวบเลยเป็นไงบ้าง
นี่
โอ้ยแหลกเดินไปไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยพี่เรียบร้อยผมได้ได้เนื้อได้เนื้อได้เนื้อมาแล้วได้เนื้อมาแล้ว
อ่า
บินไปเลย
ตีต่อเลยครับผมลูกเล็กลูกน้อยนี่ครับ ตีอย่างเดียวครับผม
อุ้ยกัดเลยกัด
ตายหมดแล้ว
เรียบร้อย
ตายหมดแล้ว ตอนนี้การตีบอสเนี่ยจบไปอย่างรวดเร็วนะคือแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะก็คือตัวใหญ่ๆเนี่ยเขามาตีนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาด
โอ้แล้วพี่
ฮะ
มังกรแดงของไอเวีย
อืม
มังกรแดงของไอเวียนั่นแหละ
เออ เดินไม่ได้
อืมก็บอกแล้วว่าตอนตอนเตรียมกันอีกแบบตอนเล่นอีกแบบก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมมันก็เลยตายไวนะบอสไม่มีทางสู้ครับผมเนื่องจากว่าเจอมังกรตัวใหญ่เข้าไปนะ โอเค
ยังไม่ได้เติมเลือดเลย
ไปงั้นเราไปรอมังกรไอ้รอบอสอีกตัวหนึ่งจะเกิดครับผม ตรงจุดที่บอสจะเกิดตรงนู้นเนาะ
บินกลับไปเลยที่ทางเดิม
ไป ไปรอเลยนำไปเลย สายโหดนำไปเลยสายโหดอะ
นี่ต่าง
นี่ครับผม
สายแล
แหมสายเลครับผมจะโชว์มังกรอย่างเดียวครับผมอีตอนเตรียมกันนะนะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาตัวธรรมดามาตีนะแต่พอเอาเข้าจริงๆครับผมไปเอาตัวแบบโหดๆมาตีครับผมคือ ฝ่าฝืนคำสั่งแม่ทัพ อันนี้ต้องจับปลด
เดี๋ยวจะให้ตัวนี้มันเร็วขึ้นไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหม ไม่รู้เรื่องเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมารอกันตรงจุดบอสเกิดนะตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่แล้ววะไหนว่าบอสอยู่ไหน
สิบห้านาทีค่ะ
โอ้โห โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะรอบอสตัวนี้เกิดนะ แล้วเราก็จะมาตีบอสกันดูอีกทีว่าดูที่ว่าตัวนี้มันจะโหดเท่าตัวเมื่อกี้เปล่า โอเคตัดไป
ตัวนี้โหดกว่าค่ะ
ฮะ
ตัวนี้โหดกว่า
ตัวนี้โหดกว่าโอเคครับผมเดี๋ยวมารอดูกันครับผม
ไปเลยพี่มันสามเลยสามสิบวิแล้ว
โอเคตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสามสิบวินะครับผมตอนที่บอสกำลังจะเกิดนะตอนนี้ผมก็บินดูเหตุการณ์เดี๋ยวจะให้น้องแอมเวย์เนี่ยกับน้องเหนือเนี่ยเป็นคนตีบอสโอเคไหม
โอเคค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่าบอสตัวนี้จะให้อะไรบ้างนะถ้าเกิดนำภาพให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยได้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูครับผม
มีอะไรพูด
การตีบอสใน map เอ่อกรีนแลนด์นะ เรียกง่ายๆแล้วกันอ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี
เอาจริงๆมันเป็นดินแดนกรีนแลนด์กรีนกรีนแลนด์
่ อืม กรีนแลนด์ดิน
เนื้อ เนื้อ
ดินแดนสีเขียวมาแล้วมาแล้วครับผม
เนื้อ
บอสเกิดแล้วครับผมโอ้โห
เนื้อ เนื้อ
ได้
เดี๋ยวพ่นไฟ
อ่ะเร็วเร็วเร็วช่วยกันตี
พ่นไฟเหนือเดี๋ยวมันไม่ตาย พ่นไฟพ่นไฟเหนือพ่นไฟ
โอ้โห บอสตัวนี้ครับผม
มันมีแล้วมันมีแล้ว
<laughs> ตอนนี้
เฮ้ยลูกมังกรตายไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับผม
เฮ้ยช่วยกัน
เหนือเหนือยังกัดเดี๋ยวพ่นไฟ เดี๋ยวพ่นไฟเหนือพ่นไฟ
ตอนนี้คือตีกันจังจ้าละวันนะไม่รู้ว่าบอสตีเราหรือเราตีบอส
กัดก็ได้ กัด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 มันกัดมันกัดมันกัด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 
นี่ นี่ตอนนี้เลือดบอสอยู่ใกล้ตายแล้วครับผมบอสเลือดอยู่แค่พันเจ็ดเร็วสู้สู้
กัดมัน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 
เร็ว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 
กัดมัน
เรียบร้อยเรียบร้อยตอนนี้บอสก็ ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นไงบ้างได้รางวัลอะไรบ้าง
ของ
วันนึงพี่ยังไม่เก็บ
ขวัญของขวัญ เก็บมาแล้ว เยอะแยะเลย
แหลกมากเลยเก็บไม่ถนัดเลย
โอเค
ไม่เป็นไรเก็บ
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ของขวัญเป็นอะไรเนาะนี่ครับผมการตีบอสเนี่ยค่อนข้างสนุกมากเลยนะก็ดูจากเสียงน้องแอมเนี่ยบอกได้เลยว่า โอ้โห กระจายครับผมมาเดี๋ยวมาดูตรงทางนี่มาเร็วเอามาเก็บมังกรแล้วเราจะมาดูของขวัญกันว่ามีอะไร
น่าจะเป็นพวกเนื้อกับผักอะพี่ แล้วก็แอปเปิลด้วย
ก็แอปเปิ้ล
อืม ได้เป็นพวกผักนะได้พวกแอปเปิล
พี่ได้พี่ได้นี่ด้วยได้ได้นี่ด้วยได้นี่ด้วยได้นี่ด้วย
ไหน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 
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่นี่อยู่นี่
ได้น้ำยา
อ๋อ
ไม่ไม่รู้เขาเรียกน้ำยาอะไรเนี่ยแต่ว่าเรียก
น้ำยาเปลี่ยนอารมณ์ น้ำยาเปลี่ยนอารมณ์ ใต้นี่นี่แล้วก็แค่เนี้ย
อ๋อ
ได้แค่เนี้ย
นี่ครับผมอ่าถือโชว์เลยของขวัญ ดูได้ครับผมนี่ เฮ้ย
แล้วก็ได้แล้วก็ได้แอปเปิลมาอีกยี่สิบอ่ะ
อ๋อมีได้น้ำยาเปลี่ยนอารมณ์แล้วของน้องแอมได้อะไรมานะถืออยู่ดำ
อันนี้ได้มาตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วก็ได้นี่ด้วย
ๆอ๋อ
อันนี้ก็มีนะ
โอเค
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อืม ก็คือตีบอสแล้วก็จะได้ของรางวัลสุ่มๆไปนะแล้วแต่แต่ละด่านเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นสนุกตีบอสกันได้อะไรกันได้นะเฮ้ยอันนี้สวยเนี่ยเป็นรูปเป็นสีเขียวเนี่ยคืออะไรเนี่ย
มันเริ่มมาจากบอส toxic ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่มัน
อืม
มันจะทำอะไรเนี่ยไอ้นี่มันจะทำอะไร
เปิดดินแดน toxic
อ๋อ
อ๋อตอนนี้แล้วได้มายังไงอ่ะน้องเหนือได้มายังไงอ่ะ
ตีเจ้าบอสตัวใหญ่อะค่ะ
ก็ตี
บอส
หัวหน้ามันให้เจ้าต้นอันนี้มา
อ๋อตีบอสตัวใหญ่ก็คือตัวที่แล้วใช่ไหมตัวละตัวก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ตัวใหญ่ที่เป็นบอส
ใช่ครับ
toxic อะค่ะ
มันเกิดสองสามนาที
อืม อ๋อก็คือจะได้ตัวนี้เฮ้ยเก่งนะที่ตีได้ตัวนี้มาพี่ไปตียังไม่เคยได้เลยนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมต้องไปแอบตีบอสนะเพื่อจะได้เปิดดินแดนได้เนาะ ส่วนการเปิดดินแดน
ไม่ค่ะพี่มันไม่ได้ใช้แค่เจ้าสองอย่างนี้มันไม่ได้ใช้แค่น้ำลายมันกับเจ้าลูกกลมๆนะมันต้องใช้มังกรที่เป็นธาตุที่มันต้องการด้วย
อ๋อ โอเคครับผมเดี๋ยวไปศึกษารายละเอียดได้มาเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากันเนาะเรื่องการเปิดดินแดนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ย ว่าเออวิธีการเปิดดินแดนเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าเราจะให้น้องแอมเป็นคนอธิบายเนาะอ่า สำหรับคลิปนี้การตีบอสของเราเนี่ยก็สนุกไปได้ระดับหนึ่งนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เร็วเรา กลับบ้านกันดีกว่า
ใช่
บ๊ายบายครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะตอนนี้ผมก็กลับบ้านก่อนแล้วไปเลยโอ้โหมังกรสีสวยผูกโบด้วย
เอากวนผมเป็นไงบ้างพี่
สวยสวยสวย โอเค
โอ้ยวิ่งไม่ถนัด
เอาวิ่งใหญ่นะเฮ้ยตัวนั้นวิ่งกระดุกกระดุกกระดุกกระดุยด้วยเป็นไรนะวิ่งกระดุกกระดุยรอด้วย
มันบักไหมตัวมันบัก
มันวิ่งอย่างนี้แล้วพี่
ผมก็วิ่งตามมังกร
อยู่ตุ๊กแก
ผมก็วิ่งตามมังกรของน้องแอมไปนะน้องแอมก็วิ่งกระดุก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 ไปนู่นแล้วโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับ